จ้าสวัสดีจ้ามื้อนี้ เฮาก็สิได้ พามาเบิ่งวิธีการปลูกหอมเนาะจ้า นี่ก็ปลูก ประมาณนี้เนาะจ้ะ ก็ปลูกที่แน่เนาะจ้ะเพราะว่ามันก็เป็นหน้าแล้งเนาะจ้ะ ถ้าหน้าหนาวเฮาก็สิปลูกออกห่างกว่านี้เนาะจ้ะ ยายไว้เนาะจ้ะ เฮาก็ได้ใส่กั้งห่มเนาะจ้ะเพราะว่าแดด แดดแห้งคักจ้ะ อันนี้ก็ นี่ก็ปลูกตั้งแต่มาปลูกแต่ตีสี่พู้นเนาะจ้ะ ได้สองแปลงเพราะว่าถ้าเฮามาสวยมันก็ซั่วสิได้เนาะจ้ะแดดแห้งคัก ช่วงนี้ก็ ประมาณสองโมงนี่แดดคักแล้วเนาะจ้ะ
ขายดีหรือเปล่า ขายดีค่ะขายกุ้งด้วย อ๋อไม่ได้ขายดีขายไข่กับกุ้ง ขายไข่กับกุ้ง แฟนเพลงบอกว่า
ก็ เฮาก็ใส่สายยางเนาะจ้ะสายยางลากหดเอาเนาะจ้ะ จ้ะนี่ก็เป็นหัวหอมเนาะจ้ะ หัวพันธุ์เนาะจ้ะที่เฮาเอามาปลูกเนาะจ้ะก็ ดึงใบดึงนั่นออกเรียบร้อยแล้วเนาะจ้ะเตรียมที่สิปลูก เฮาก็ปลูกได้หลายแล้วเนาะจ้ะปลูก ได้เศร้า เศร้าแปลงแล้วเนาะจ้ะได้ยี่สิบแปลงแล้ว ก็อีก อีกเดือนหนึ่งเนาะจ้ะระยะเวลาอายุของหอม ก็คือเดือนหนึ่งเนาะจ้ะจังสิได้
จ้านี่ก็เป็นหอมอายุยี่สิบมื้อเนาะจ้ะหลังจากที่เฮาปลูกมาแล้วยี่สิบมื้อเนาะจ้ะ
ลกขายเนาะจ้ะ
ก็ความสูงก็สิประมาณนี้เนาะจ้ะ อีก อีกสิบมื้อก็พอขายจ้ะ ช่วงนี้ก็เป็นราคาเนาะจ้ะโลละ แปดสิบเก้าสิบเนาะจ้ะผู้เพิ่นขาย ฝนก็ตก บ่เว้นมื้อเนาะจ้ะช่วงนี้ ดิน น้ำก็ เซาะดินออกจากหิมห่าลางหม้องก็ หัวข้างโคกเนาะจ้ะ หอมก็งาม
งามคือคนปลูกจักบ่
หอมก็งามคนก็งามว่าซั่นว่า
งามคือคนปลูกนี่ล่ะ
มีฮอดฮอยหมามาเบิ่งแถวนี้เนี่ยมีแต่ฮอยหมา โอ้
งามคือคนปลูกนี่ล่ ราคาอยู่ตรงใดตอนนี้แปดสิบ
ช่วงนี้ราคาอยู่แปดสิบอยู่เดี๋ยวนี้
ทันบ่เงิน
ทัน ซั่วฮอดเฮาหลกก็สิประมาณร้อยหนึ่งพู้นแหล้ว <laughs> จ้ากะอีกสิบมื้อกะมาเบิ่งกันเนาะจ้าว่า หอมเฮาสิสิยาวส่ำใด สิโทมราคาส่ำใดเนาะจ้า
ถ้ามันดัง เรียกเสียหลายเสียงาม ถ้าถึงขาดมันจะขาดอยู่ ใช่ได้แล้วมันขาด
เรารู้ตูนมือเขา อยากเนี่ย แต่ยังมันเรียกตั้งสิละ
แต่ท้องอีน้องอันเจ็บหลาย ท้องได้นี่เจ้า เออเอางามๆใส่ในขาฉันผ่านอยู่ ให้ข่อยอันเป็นจังซี่อีหลีข่อยสิบ่เบิ่งอีหลีล่ะพ่อลุง มันตายสิแต่บ่ต้องมาเผาผีกันสิเด้อในใจ ข่อยเครียดอยู่เด้ แต่แม่นข่อยนี่โอ้ยย่านแต่อ้ายแต่ชายบ่ได้ อยู่ได้กินข่อยสิปล่อยลงท่วมข่อยก็ยอมท่วมอยู่ แต่แม่นข่อยยังมีวันเถาะ
เออเซาเว้าซะก่อน
มันบอกมันให้มันเดี่ยวจ้ะ หกหกห้านี่ล่ะ มันมาทั้งที่อันหกสองสอง
พอแล้วพอแล้ว
อืม ทั้งที่อันแล้ว ซื้อเล็กน้อยบวกกันว่าสั่นว่า นั่นละเก็ดอันเป็ดสาม เจ็ดแปดสามกับหกห้ามันสิซื้อแค่ มันมันซื้อน้ำมันบ่ได้อีน้อยมันซื้อหลายโตหลาย แต่ว่าเลขมันสิพ่อแม่พ่อแม่ได้เก้า
ได้ทั้งเบิด สิบหกถุง จ้า มื้อนี้ก็เป็นมื้อสุดท้ายที่เราได้หลกผักนะจ้ะ ก็ทั้งเบิดก็สิได้ประมาณสองตันกว่าแหน่นะจ้ะ ก็ตอนนี้ก็ รอส่งขึ้นรถเนาะจ้ะ จ้าตอนนี้รถรับผักก็มาแล้วเนาะจ้ะ บัดนี้ก็สิเอาขึ้นรถไปตลาดศรีเมืองทองเนาะจ้ะ
จ้าสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปเพียงส่ำนี้จ้าหวัดดีจ้า